ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ map Blox Fruits นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมาสอนหาอาวุธใหม่เนาะก็คือดาบบิ๊กมัมนั่นเองเนาะดาบบิ๊กมัมนะฮะก็ drop จากบอสบิ๊กมัมเนาะก็ที่เกาะไอศครีมนะครับผมเกาะนู้นเนาะเกาะนี้ก็เป็นเกาะที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะมาล่าโชว์ด้วยนะตีบิ๊กมัมหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับชึบอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะบิ๊กมัมแล้วนะครับ ก็สำหรับบอสบิ๊กมัมนะมันก็จะเกิดข้างบนสุดนู้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปก่อนนะครับ นี่บนนี้นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของมันเนะบอสบิ๊กมัมนะครับ อ่ะเราต้องรอเวลามันเกิดนะหรือไม่เรามี Robux เราก็เสกมันได้นะเดี๋ยวจะเสกให้ดูนะครับ อ่ะเสกก่อนแล้วกันเนาะห้าสิบ Robux โอเค มาแล้วนะครับ นี่คือบอสบิ๊กมัมนะฮะเดี๋ยวมาดูหน้ามันกัน อ่ะ นี่คือหน้าตาของบอสบิ๊กมัมนะฮะยังไงสวยไหมแล้วก็อันนี้นะครับคือดาบที่เรากำลังจะตามหานะฮะ ตัวนี้เนาะโอเคก็ตอนนี้นะครับพี่ก็จะใช้ผลพระบวก Dark Blade นะฮะในการล่าบอสบิ๊กมัมในครั้งนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ มา ลุยเลยแล้วกันเนาะชุบ ชุบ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  ตายอุ้ย skill แรงมากนะครับ ชึบชึบชึบ ชึบไล่ฟันเข้าไปโอ้ย โดน ชึบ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 โอ้ย โอ้ยแรงแรงแรงฉับ ฉับฉับฉับโอ้ย เปิดฮาคิดอะ ชึบชึบชึบไม่เท่าไหร่นะว่าตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่โอ้ยครึ่งหลอดแล้วนะครับ ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ฟันเข้าไปเหลืองแล้วนะครับเหลืองละโอ้ย เฮ้ย ชึบโลกไปนะครับ ฮาคิโอ้ยฮาคิก็ระเบิด เรามาดูกันนะว่าจะ drop หรือเปล่านะครับ ฟันฟันเข้าไปโอ้ยโดนอีกแล้ว ชึบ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  โอ้ย skill อย่างแรงเลยนะครับ ชึบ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 โอ้ย ชึบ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  drop ไหมไม่ drop นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวพี่ตัดไปตอนที่พี่ได้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็พี่จะไปฟาร์ม mastery แล้วก็มาโชว์ skill ให้ดูด้วยแล้วกันเนาะโอเคขอตัดไปตอนที่ได้เลยแล้วกันนะครับชึบ ก็ตอนที่พี่ได้นะพี่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับพี่มีแต่รูปให้ดูเนาะก็อันนี้นะครับก็เป็นดาบบิ๊กมัมนะที่ drop จากบอสตัวที่พี่ตีเมื่อกี้เนี่ยฮะโอเค โอเคครับผมก็ในที่สุดพี่ก็ได้ดาบบิ๊กมัมมาแล้วนะครับก็พี่ฟาร์ม mastery เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะก็สำหรับดาบบิ๊กมัมนะฮะเป็นระดับ นี่นะ เป็นระดับ Legendary นะชื่อ Buddy Sword นะครับผมระดับ Legendary นะครับ อ่ะนี่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ตอนนี้พี่ฟาร์ม mastery นะครับจนได้สามร้อยสิบเอ็ดนะครับก็คือมันใช้แค่สามร้อย mastery นะมันจะถึงใช้ได้ทุก skill นะครับ ไงหน้าตาเท่ไหมโอเคก็มาดูการฟันธรรมดากันดีกว่านะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็แทงอะไรอย่างงี้นะอันนี้เป็นการฟันธรรมดานะครับแล้วก็มาดู skill กันนะครับอันนี้ skill แรก skill Z ฟูเป็นไฟนะออกไวมากท่านผู้ชม กด skill ปุ๊บออกปั๊บอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็นี้ skill X นะครับ ฟิวโหยิงเป็นคลื่นสีชมพูพี่รู้สึกว่า skill เนี้ยมันคล้ายๆของโคโค่เหมือนกันนะ skill นี้ โอเคเดี๋ยวมาลองกับบอทกันดีกว่านะครับชุบ อ่ะขอยิง skill ใส่หน่อย ฟุบ โอ้โหกระเด็นไปนู่น แล้วก็อันนี้ skill X นะครับโอ้ยยัง โอ้กระเด็นไปไกลเลยนะครับ เอ้ย โอ้อย่างแรงอะ skill นะครับ ไม่นะ ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ นี่นะ โอ้ก็แรงอยู่นะเดี๋ยวขอลองฟันธรรมดาดูดีกว่านะครับชึบชึบฟันทีละสองพัน สองพันกว่านะครับ โอ้ฟันแรงอยู่นะครับ ฟันแรงอยู่เอาเรื่องอยู่ก็เดี๋ยวขอเอาดาบบิ๊กมัมนะครับผมไปไล่ตบบิ๊กมัมกันอีกรอบนึงดีกว่านะเรามาดูกันนะครับว่าจะสู้ได้ไวหรือเปล่านะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับปุ๊บ ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาดาบบิ๊กมัมนะฮะมาเล่นกับบอสบิ๊กมัมเนาะมาชุบชุบชุบ เกิดหรือยัง ก็ยังไม่เกิดนะครับก็เสกเลย ห้าสิบ Robux นะครับ จัดไป ชุบ โอเคมาแล้วนะครับ อืม ปิงปิงใส่ผ้าคลุมยัง ใส่ละ ลุยฉับฉับฉับ ฉับฉับยิง อืม ฉับฉับเอ้ย ยิงมายิงกลับสิครับไม่โกง ไม่โกงอยู่แล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ โอ้ย ไม่แน่ ชึบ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 ฮาคิโอ้โหโดนนะครับ ชึบชึบชึบ ไม่แน่ยิงมายิงกลับ ฝันฝันโอ้ อ๋ออ่ะดีเอาดียิงมายิงกลับนะครับ อุ๊ย ทำไมเขา skill cooldown ไวจัง ชึบชึบฮาคิ โอ้ย ยิงเก่งยิงเก่ง ยิงเก่ง โอ้ โดนยิงกลับนะครับเอาไล่ฟันเข้าไปไล่ฟันเข้าไปไล่ฟันเข้าไปชึบ ชึบชึบโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ ชึบ ชึบชึบปิ้งโอ้ นี่เนี่ยยิงกลับไปเลย โดนปะเมื่อกี้ไม่โดนนะครับเหมือนจะไม่โดนโอ้ย นี่เนี่ย ชึบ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 ครึ่งหลอดละโอ้โห ต้องเพิ่มเลือดหน่อยชึบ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 โอ้ย เอ้ย นี่เนี่ย ยิงมายิงกลับชึบชึบโอ้โห แรงเหรอแรงเหรอฮะ แรงเหรอฮะ ชึบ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 อือหือ ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ชึบชึบ ยิงนี่แน่ นี่แน่อ้าววืด <laughs> วืดเฉยชึบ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  ขอ skill cooldown ก่อนนะเดี๋ยวปิดด้วย skill นะครับ นี่แน่เอ้า <laughs> เล็งพลาดนี่แน่ โดนไหมเหมือนจะไม่โดนเลยนะครับ อ่ะใกล้ตายละเดี๋ยวขอปิดด้วย skill Z แล้วกันนะครับ โอ้โหโดนชึบชึบ นี่แน่ skill Z ไม่ตาย โอ้ย skill X แล้วกัน นี่แน่ ยังไม่ตายเหรอเหนียวเกินเหนียวเกิน เหนียวเกินตายไปได้แล้วโยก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 ไม่โดน ชึบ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  นี่แน่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห mastery ขึ้นรัวๆเลยนะก็พอได้นะ skill พี่ว่าใช้ดีเลยเนี่ยพี่อยากจะลองเอาดาบเนี้ยไปลองไล่ตีคนดู <laughs> เดี๋ยวไปลองเอาดาบนี้ไปไล่ตีคนกันดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะโอเค โอเคครับผมก็ตอนนี้พี่ก็มาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะครับ มีคนไหม เดี๋ยวลองไปหาคนดูกันนะครับ เผื่อจะเจอสักคน คิดว่าน่าจะอยู่เกาะกลางหรือไม่ก็แมนชั่นนะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชม เหมือนจะเจอคนแล้วนะครับ นี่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 เขากำลังตีบอสอยู่นะครับ กำลังตีบอสอยู่เดี๋ยวให้ตีบอสเสร็จก่อนค่อยเล่นกับเขานะครับ บอสก็ใกล้จะตายแล้วด้วยนะครับ อุ้ยใช้ผลหมีด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยวขอใส่ของก่อนโอเค ใกล้ละใกล้ละ ไปไหนอะ วิ่งไปไหน เดี๋ยวรอเขาตีบอสเสร็จก่อนนะครับ เอ้าไปเลยเหรอ ไปเลยครับผมตีบอสเสร็จไปเลยครับ เขาทำอะไรอ่ะ ทำภารกิจเหรอ เฮ้ยตรงนี้ก็มีคนท่านผู้ชม ตรงนี้ก็มีคน <laughs> เขาไม่เล่นกับเราเหรอ เล่นกับเราไหม ไม่เล่นเหรอ เล่นไหม เจอคนแล้วนะครับ ไม่มาไม่เล่นเหรอ คนนี้ใช้ผลพระ มามามา เอาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว อุ้ยอย่างแรงอ่ะ โหเลือดลดอย่างเยอะ เอาไหม เอาไหม เอาเหอะเอาไหม โอ้โหเลือดลดอย่างเยอะนะครับ เหมือนเขาจะไม่เล่นด้วยนะครับ มาแล้ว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  มาแล้ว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  มาแล้ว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  เอาไหมเอาไหม เอาไหม <laughs> ไม่เล่นนะครับ ถ้าเราโดนเขาคอมโบนี่คือเราน่าจะหนักอ่ะ มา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 เล่นกันเล่นกันเล่นกัน เอ้า ไอ้นี่ภารกิจป้องกันปราสาทมานะครับ เอาไหม เขาไม่เล่นกับเราท่านผู้ชม เอาคนนี้เอาท่านผู้ชม อุ้ยโดนโดนปืนพิษอุ้ย อุ้ย อุ้ย โดนโดนคอมโบ โอ้โห จุ๊บ โอ้ย <laughs> อุ้ยแรงแรง ชึบอ๋อเขาเป็นทหารเรือด้วยนะครับ ดูด <laughs> ตาย <laughs> สู้ไม่ไหวนะผู้ชม โอเคครับผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ยิงแรงอยู่นะ ลองไปเทสกับคนสองคนที่แล้วก็พอได้อยู่นะครับ โอเค ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.